ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สบายดี
วาไรตี้
เอ
กับผมปองขวัญดอกกระโดนครับ
ดีเจเอมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้ะ
ชื่อร้านว่าสี่แยกนมหก
โอ้โห สี่แยก นมหก นม
ปัง
เฮ้ยอะไร
โอ้โห พูดคำว่านมหกไม่ได้เลยนะ
คือ feel ของเราอ่ะคือจินตนาการเขาว่าสี่แยกนมหกอ่ะผมก็คิดแล้วมันต้องมีอะไรหกหกบ้างล่ะนะ
ดูทำมือดูทำมือดูทำมือ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วไปเถอะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ใครอะพี่เอ
อยู่กับเจ้าของร้านสาวสวย
โอ้โหนี่ไงนี่ไง อยู่
ร้านสี่แยกนมหก
โอ้โหนี่สวยจริงอันนี้ที่บอกว่าตอนแรกผมคิดแบบโอ้โหยังไม่เท่าไหร่นะพอเจอตัวจริงครับคุณผู้ชมครับสวยสมชื่อล่ะชื่อสี่แยก
นมหก
นมหกครับผม
ยังไม่หก
ยังไม่หกโอเคร้านนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ
ร้านนี้อยู่มา4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีแล้วโอ้โหต้องถามว่าคุณผู้ชมและหลายคนถามว่า
อืม
แยกนมหกและที่มาที่ไปกับทางร้านแบบเนี้ยมันคือยังไงครับ
ก็คือตอนแรกร้านตัวเนี้ยตั้งอยู่ที่สี่แยกแล้วก็เอาชื่อสี่แยกมาเลย แล้วเวลาลูกค้าจะมาเช็คอินอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีใครเช็คอินว่าสี่แยกท่าผาแล้วเป็นสี่แยกน้ำหก
โอ้โห
ว้าวสุด
สิ่งแรกอยู่หน้าผมหน้าเนี่ยเป็นหม้อเนี่ยผมคิดถึงเรื่องของจะเป็นต้มยำต่างๆผมดูซิว่าเป็นอะไรไปดูพร้อมๆกันฮะ อันนี้
ตอนนี้ไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลเดือด
โอ้โห ทำไมต้องเป็นไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋นธรรมดา ที่ ไข่ตุ๋นมันทำง่ายแต่ว่าคนส่วนมากไม่ค่อยทำกันต้องมา ที่ร้าน
ผมขออนุญาต เอาก่อนเลยมีอะไรบ้างครับอันนี้
ในนี้ก็มีกุ้งปลา
กุ้งปลาน้ำเต้าแล้วก็เขย่ากันไป
ปลาหมึก เฮ้ย
ทุกอย่างคุณฝนเป็นคนเข้าครัวเองหรือเป็นเชฟอะครับ
ตอนแรกเราก็มีสูตรเราต้องทดลองกันก่อนกินกันก่อนทุกคนกินได้ ในบ้านอร่อยทุกคนก็ต้องชอบลูกค้าก็ต้องชอบ
ผมขออนุญาตชิมก่อนนะไข่ตุ๋น หม้อไฟทะเลเดือดโอ้โห
ทะเลเดือด
เดือดร้อน
เดือดจริงๆเป็นไงล่ะ
ผมก็ไม่บอกว่าพี่เองไม่บอกผม เนี่ย
เป็นไงบ้างคะ
จริงจะบอกว่าจริงๆไข่ตุ๋นของผมว่าคุณผู้ชมหลายๆคนคงมีการทานเรียบร้อยแล้วแต่ว่ารสชาติของเขาคือมีปลาหมึกมีกุ้งเข้าไป
อืม
รสชาติเข้มข้นนะครับปลาหมึกก่อนครับผม อีกอย่างที่สองคืออะไรครับ
ค่ะ จานที่สองก็จะเป็นเมี่ยงหมี่ปลาทูนะคะตัวนี้เป็น signature ของทางร้านค่ะน้ำจิ้มตัวนี้คุณแม่เป็นคนตำเอง
อืม
คั่วทุกอย่างเอง
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านค่ะน้ำจิ้มสำหรับ
นี่เลยเมี่ยงปลาทูเลย
สูตรนี้เลย ใช่
หอมอ่ะ
เอาสักกระปุกไหมคะกลับบ้าน <laughs>
เมี่ยงปลาทูเมี่ยงปลาทูคุณผู้ชมผมต้องชิมเดี๋ยวขออนุญาตใช้ช้อนกลางนะฮะ เมี่ยงปลาทูโอ้ ทูตัวเบ้อเร่อเลย
ปลาทูตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากใหญ่มาก
อันนี้มาจากไหนคะปลาทู
อันนี้ปลาทูแม่กลองค่ะ
โอ้
นี่แม่กองปลา
ใช่
นะ
ทูอร่อยต้องหน้างอคอหัก
อืมนะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่
แห
แหม
ะ
ม
กินเยอะๆนะคะ
อยู่ตั้งนานไม่เคยเสิร์ฟ
อ้าว พี่กับผมมันเจอกันทุกวัน สุดยอดอ่ะ หม้อไฟแล้วปลาทูแล้วแต่ปลาทูผมบอกว่าน้ำจิ้มคุณแม่ทำรสเด็ดมากนะครับฝากขอบคุณคุณแม่ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ทำให้พวกเราได้กินรสชาติแบบนี้นะครับผมอ้าวอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือส่วนของผมที่ต้องชิมนะอันนี้คือต้ม
ต้มยำทะเลค่ะ
ยำทะเล
จน
ก็อันนี้จะมี
ทุกโต๊ะที่มาต้องสั่งตัวนี้เลย ของ
signature
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่ารสคุณพี่ต้องลองทานเอง จะได้รู้ <laughs> หนูอธิบายไปพี่ไม่เชื่อหนู
มอง แล้วก่อนนะทะเลมีอะไรไหมมีกุ้งเหมือนกัน
กุ้งปลาหมึกปลาที่ร้านก็ใช้เป็นปลา
โอ้
กุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เก๋านะคะ ไม่ใช่ปลาสลิดปลาอะไรนะเป็นปลาเก๋า
สุดยอดพี่เออิจฉาดิ
อืม
ไม่ต้องมองไม่ต้องมองคุณนะมันแค่นั่งมองเฉยๆ
อะไร
มันไม่มีโอ้อย่า
เอาเต็มที่เลย เดี๋ยวสิใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะของหวานขอเมนูเครื่องดื่มก่อนได้ปะ
มีเครื่องดื่มเหรอ
นี่ไงที่สีสวยๆแบบนี้
อ๋อโกโก้ปั่น
ที่นี่
นี่ฮะ
เครื่องดื่มมีอะไรบ้างคะ
เครื่องดื่มที่นี่จะเป็นเครื่องดื่มนมสดค่ะจะใช้นมสดทุก เมนูเลยเป็นหลัก
อืมได้ข่าวว่าเป็นนมสดจากฟาร์มโดยตรง
ใช่ค่ะ
โอ้ได้ยินในวิทยุเขาลงโฆษณาอยู่แน่นะตรงนี้แล้วก็อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นอิตาเลียนโซดาค่ะ
ว้าว
เผื่อใครไม่อยากทานนมมันเลี่ยน
อ่าฮะ
อย่างพี่ปองทานบ่อยๆแล้วมันเลี่ยนใช่ไหม
นี่
นี่
ก็ต้องเอาตัวนี้ค่ะแก้เลี่ยน
เก็บหน้าหน่อยเก็บหน้าหน่อยรู้สึกของเรา
โอ้ ย นี่แหละฮะคนไทยพอของคาวแล้วก็ต้องของหวาน
ถูกต้อง
นะครับผมคุณฝนอย่างแรกนี่คืออะไร
ตัวนี้เป็น two-tone toast ค่ะ
ฝน
ตัวนี้เป็นปัง dip ค่ะแล้วก็ข้างๆนี้จะเป็น dip ทั้งหมดเลย
ในดิสมีอะไรบ้าง
ตัวนี้ ช็อกโกแลตค่ะแล้วก็สตรอเบอรี่ สังขยาไข่สังขยาใบเตยแล้วก็นมข้นค่ะ
สุดยอดแล้วฮะ มองอะไรได้แค่มองคุณอะได้แค่มอง
นะ ก่อนเดี๋ยวเรา
แหม
take home ค่ะ
ได้แค่มองได้แค่มองก็คือหันไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอาพวก
ใช่ค่ะ
พวกนี้มา อันนี้ช้อนกลางใช่ไหม
ค่ะใช่
โอเค ผมชอบกิน กับสตรอเบอรี่ดีกว่า สตรอเบอรี่อะไรนะไม่ต้องชีสเค้กเอ้ยไหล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 แหม
หน้าไม่ให้เลย
มองเนี่ยมองกันหมดเลยร้านมองคนยาคนแน่นไงมองไงถามว่าอายไหมบอกเลยไม่ <laughs> บอกเลยไม่ สตรอเบอรี่จริงๆรสอย่างนี้คือสตรอเบอรี่จริงๆบอกว่า พี่เอ
อืม
ตอนนี้สตรอเบอรี่อ่ะมันมีขายทั่วไปถูกไหม
ปังนมชมพู
ใช้คำว่าโคตรเลยเหรอ
โคตรเลยค่ะ
ทำไมอ่ะเออ
ทำไมอ่ะ
เรานมเน้นๆ ขนมปังเนื้อ
อ๋อ
อืม
ที่มาของว่าสี่แยกนมหก
โอ้โห
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เองพี่เอเมื่อกี้ผมมากินไปเยอะละ2 จานละอ่ะอย่างเงี้ยพี่ลองชิมนิดนึง
อาทิตย์ อืมอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือท็อปปิ้ง
ว้าว อืม
ใจกลางของฝั่งธนบุรี
อืม
นะครับผมคุณผู้ชมสุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณฝนแสนสวยของผมฝากอะไรคุณผู้ชมทางบ้านเชิญเลยครับ
ค่ะฝากร้านสี่แยกนมหกด้วยนะคะร้านของเราเปิด 11 โมงปิด 5 ทุ่มค่ะแล้วก็หยุดทุกวันพุธที่ 3 ของเดือนนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดลูกค้าจะมาก็คือเดินทางมาง่ายมากค่ะ
ครับผม
ติดอยู่กับสถานี MRT ท่าพระเดินมาก้าวเดียวถึงเลยค่ะ
นะครับแล้วก็ขับรถมานะจ๊ะ
ขับรถมาก็ถ้ามาจากเดอะมอลล์ท่าพระนะคะผ่านสี่แยกมาเลี้ยวซ้ายร้านอยู่ตรงหัวมุมเลยค่ะ
โอ้โหง่ายๆเบอร์โทรร้านนี้เบอร์
0963748247 ค่ะ
ครับผมโอเคขอบคุณมากๆเลยและจะบอกว่าอยากจะบอกว่าคุณฝนจ๋า คุณฝนจ๋าถ้าสมมติว่ามาจากรายการสบายดีวาไรตี้อ่ะ
อืม อะไร อืม
ถ้าสมมติลูกค้ามานะคะแล้วแจ้งกับพนักงานว่ามาจากสบายดีวาไรตี้ทางร้านลดให้ 10% เลย
ว้าวอึ้งอึ้งเลยอึ้ง
ว้าว ไม่ถูกอยู่แล้วยังลดอีก
ถูกอยู่แล้ว
ค่ะ
เสียงปรบมือมาเสียงปรบมือมา
ว้า ว
สุดท้ายนี้ขอบคุณคุณฝนมากๆต้องบอกว่าอาหารดีอาหารอร่อยใจกลางเมืองของธนบุรีและเรื่องของอาหารต่างๆถูกและดีประทานโทษมีอยู่ที่นี่นะเว้ย
แล้วก็เป็นห้องแอร์ด้วย
สบายสบาย
โอ้โหนั่งแบบอย่างสบาย
ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณฝนมากครับผมขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ต่อไปเป็นของเราสองคนแล้วครับรุย
เป็นไงบ้างน้องปอง
โอ้โหพี่สิ่งแรกเลยขอบคุณครับ
จะทำไมอ่ะ
อิ่ม
โอ้โห
อร่อย
อือหือ
โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าของดีๆแล้วของที่แบบอร่อยแบบนี้จะอยู่ตรงใจกลางเมืองของคนฝั่งธนบุรี
ใช่แล้ว
นะครับผมโอ้สุดยอดมากกับร้านนี้เลยครับผมสี่แยกนมหกนะครับฝากด้วยครับใครชอบอยู่แถวนี้
สี่แยกนมหกอือหือ
มาลองชิมดู
ใช่แล้ว
ถูกอร่อยนะครับผม
ถูกต้อง
ผู้ชมครับแล้วครั้งต่อไปกับรายการของเรานี่คือรายการสบายดีวาไรตี้
วาไรตี้
จะไปร้านไหนจะอยู่ตรงไหนอย่าลืมติดตามชมวันนี้เราสองคนต้องล่ำลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดีค่ะ